สวัสดีเดือน 7 นะครับทุกคน ช่วงนี้หลายๆ คนคงกำลังสนุกสนานแล้วก็เมามันอยู่กับ Final ภาคใหม่แน่ๆเลย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แม้จะไม่มีเกมใหญ่ออก แต่ก็มีเกมเล็กๆนะครับออกมาเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจน่าเล่นกันบ้างนะครับ ผมได้ทำการคัดมาให้แล้วมากถึง 10 เกม ซึ่งมันเยอะขนาดนี้ได้ยังไงผมยังงงอยู่เลยครับ ยังไงก็ตามก่อนที่จะไปดูกันนะครับ เหมือนเดิมเลย ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย หากทุกคนนะครับชอบคลิปแบบนี้ นี่จะเป็นกำลังใจให้ได้มากๆเลยครับ ว่าแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Emily? Emily!
ท่ามกลางความมืดมนของชีวิต เมื่อฝันร้ายได้กลายเป็นจริง เรื่องราวทั้งหมดนะครับถูกถ่ายทอดผ่านเกลผลงานจากผู้สร้างลาม เกมอินดี้สดใสใจละมุน ที่คราวนี้ฉีกจากแนวเดิมสู่ความแอคชั่นผจญภัย ในธีมชวนสยองขวัญสั่นประสาท ตัวเกมนำเสนอผ่านมุมมองแบบ Third Person นะครับในสไตล์ภาพแบบแอนิเมชันโดยมีฉากเบื้องหลังเป็นโลกที่แสนวังเวง อันเกิดมาจากฝันร้ายที่กลายเป็นจริงของตัวเอก เกลบอกเล่าเรื่องราวของแซลลี่ เด็กสาวที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เธอนะครับมักจะถูกกลั่นแกล้งจากเจ้าพวกเด็กเลว ซ้ำร้ายนะครับเมื่อเอมิลี่ญาติวัยเด็กของเธอเนี่ยดันเกิดหายตัวไปซะอีก เหตุร้ายสุดสยองเกิดขึ้นในช่วงที่เธอนะครับพยายามออกไปตามหาเอมิลี่ แต่เธอนะครับกลับถูกไล่ล่าจากเจ้าพวกเด็กเลวมากยิ่งขึ้น จนเธอได้เกิดอุบัติเหตุและตกลงไปในป่าใหญ่ ระหว่างที่กำลังหลบหนีเพื่อหาทางกลับบ้าน แซลลี่นะครับกลับพลัดหลงเข้าไปสู่โลกแห่งฝันร้าย ที่ซึ่งปรากฏขึ้นมาจากความกลัวและก็ความทรงจำอันดำมืดของเธอ โดยแซลลี่นั้นจะต้องหาทางออกจากที่แห่งนี้ไปพร้อมๆกับเบาะแสของเอมิลี่ที่มีเข้ามาเรื่อยๆ รูปแบบการเล่นของเกมนะครับจะเน้นไปที่การ stealth แล้วก็ต่อสู้กับศัตรู ซึ่งจะมีการนำ mechanic ของแสงสว่างนะครับมาใช้ผสมผสานเข้าด้วยกันในแต่ละช่วงของเกม โดยแซลลี่นะครับจะมีไฟฉายกับถังดับเพลิงเนี่ยเป็นอาวุธหลัก แต่เดิมนั้นนะครับกิลเนี่ยเคยเป็นเกม Exclusive ให้กับ Google Stadia ที่ตอนนี้ก็ล่องจุนไปแล้วทำให้เพิ่งจะออกมาวางขายเนี่ยบน PlayStation Xbox และก็ PC นะครับ โดยจะมาในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้เองครับ
4 hours ago, the cult opened a portal above Edwards Island.
Riley, yes, but are we really the ones to do something about it?
หลังจากที่เลื่อนมาจากปีที่แล้วนะครับ Oxenfree เกมที่ถูกพัฒนาโดย Netflix ก็ได้ปล่อยภาคที่ 2 ออกมาให้เราได้เล่นกันสักทีนะครับ ในชื่อภาคว่า Lost Signals สำหรับใครที่ไม่รู้จักเกมนี้นะครับ Oxenfree เนี่ยเป็นเกมแนวผจญภัยที่เล่าผ่านมุมมองด้านข้าง ตัวเกมมีตอนจบหลากหลายรูปแบบ โดยสไตล์ของเกมนะครับจะเป็นโทนสยองขวัญลี้ลับและเหนือธรรมชาติ ที่มีการผูกปมปัญหาชีวิตของเหล่าเด็กวัยรุ่นเอาไว้ด้วยไม่ใช่น้อย จุดเด่นอีกอย่างของเกมนะครับคือระหว่างที่เล่นเนี่ยจะมีเครื่องเล่นวิทยุพกพาที่พกติดตัวไว้ตลอด เพื่อคอยจับสัญญาณการสื่อสารต่างๆ ซึ่งนี่นะครับถือว่าค่อนข้างแปลกและแหวกแนวพอสมควร ในเรื่องในภาคที่ 2 นี้จะเล่าเรื่องราว 5 ปีหลังจากเกมภาคแรกนะครับไลลี่ตัวละครหลักในภาคนี้นะครับได้เดินทางกลับไปยังคาเมนาเมืองบ้านเกิด เพื่อตรวจสอบต้นตอของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประหลาดผิดธรรมชาติ แต่กลับมีอะไรมากกว่านั้น ทั้งเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ ทั้งลัทธิลึกลับที่พยายามเปิด portal เพื่อดึงบางสิ่งบางอย่างออกมา ในส่วนระบบการเล่นนะครับยังคงเป็นมุมมองด้านข้างแบบภาคแรก จะมีการสำรวจผาดโผนไปตามภูมิประเทศที่สุดแสนจะอันตราย แต่มันกลับอุดมไปด้วยความสวยงามของเมืองคาเมนาอีกทั้งยังเพิ่มระบบวิทยุพกพาแบบใหม่นะครับให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถติดต่อกับเหล่าผู้คนในพื้นที่ได้มากกว่าเดิม สุดท้ายแล้วการดำเนินเนื้อเรื่องนี้จะเกิดจากการเลือกของเรา ซึ่งจะส่งผลต่อความสัมพันธ์โดยรวม และเหตุการณ์สำคัญในอนาคตนะครับไปตลอดจนจบเกม สำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบการเล่นเกมแนวถามตอบ ตัดสินใจในทางเลือกหลาย ๆ แนวทาง อย่าง Oxenfree นะครับก็สามารถสัมผัสกันได้เลย ในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ ผ่านทาง PlayStation Xbox PC และ Nintendo Switch ครับ
Can you hear me? Riley? Riley, are you there?
綺麗な景色が見られます。錬金術の材料を拾ったり、捕まえたり。
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนก็ตามนะครับที่เป็นแฟนซีรีส์ Atelier ต้องห้ามพลาดเลยครับกับการนำภาคแรกสุด original นะครับของซีรีส์มาทำการรีเมคใหม่ ที่จะทำให้แฟนๆนะครับได้หวนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ พร้อมทั้งแนะนำผู้เล่นใหม่ให้ได้รู้จักกับ JRPG Turn Based ของสาวน้อยนักปรุงยาสุดน่ารัก ในเรื่องของตัวเกมนะครับจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองซาวบวก เมืองหลวงแห่งอาณาจักรแห่งหนึ่ง ซึ่งเล่าเรื่องราวผ่านเด็กสาวที่มีชื่อว่ามาลี มาลีนะครับเธอเป็นนักเรียนปรุงยาแห่งสถาบันอันโด่งดัง แต่ค่อนข้างแย่หน่อยที่เธอนะครับเรียนไม่ค่อยเก่ง แล้วก็สอบตกอยู่บ่อยๆ จนทำให้เธอนะครับใกล้จะถูกไล่ออกเต็มทีแล้ว คุณครูนะครับจึงให้โอกาสเธอว่าภายในเวลา 5 ปีนี้ เธอจะต้องสร้างผลงานที่โดดเด่นให้ได้ กลับกันหากเธอทำพลาด นี่จะเป็นการปิดฉากชีวิตนักปรุงยาของเธอในทันที ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการรีเมคใหม่นะครับ แต่ว่าตัวเกมยังคงรักษาเอกลักษณ์ดังเดิมเอาไว้ โดยยังคงดำเนินเรื่องราวการผจญภัยผ่านในมุมมองแบบ Bird Eye View นะครับ มุมมองด้านบน และนำเสนอฉากพูดคุยนะครับในแบบ Visual Novel Game ในส่วนของงานภาพมีการปรับปรุงงานกราฟิกนะครับของเกมให้เป็นรูปแบบ 3 มิติ ให้คล้ายๆกับ Atelier นะครับในภาคใหม่ๆ พร้อมกับ gameplay และก็ระบบกลไกดั้งเดิมนะครับที่จะถูกอัปเกรดให้เข้ากับเกมยุคใหม่ ทั้งนี้ฉากหลังรวมไปถึงเพลงประกอบก็จะได้รับการสร้างใหม่ เพื่อให้เข้ากับมาตรฐานของเกมยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมาพร้อมกับการเพิ่มโหมด Unlimited ที่จะทำให้การเล่นนะครับมีความผ่อนคลายมากขึ้น ควบคู่กับการแนะนำเหตุการณ์ใหม่นะครับที่เพิ่มมาจากภาคแรก มีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามา นอกจากนี้ตัวเกมยังยืนยันว่าจะมีการแนะนำนะครับเพิ่มเติมสำหรับผู้เล่นที่ยังใหม่กับแฟรนไชส์อีกด้วย Atelier เวอร์ชันรีเมคนี้นะครับจะวางขายผ่านทาง PlayStation PC และ Nintendo Switch โดยจะวางขายในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้
僕の力を見せてやる。えい。
After the Great War, you suddenly left us, and we lost everything. What's happened to Tessara? Why is the presence of darkness so strong?
ต่อมาคือ Testament นะครับ เกมแอคชั่นผจญภัยในมุมมอง First Person ที่มีองค์ประกอบของความเป็น RPG กับ Metroidvania แบบนิด ๆ โดยจะดำเนินเนื้อเรื่องในธีมแฟนตาซี Post Apocalypse ตัวเกมเล่าเรื่องราวถึงดินแดนในเทสลานะครับ บอกเล่าเรื่องราวผ่านเอรัน ราชาผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักร โดยเขาได้ถูกหักหลังโดยอาลาผู้เป็นพี่ชายและแย่งชิงอำนาจของเขาไป ในขณะที่เขากำลังไร้กำลังนะครับ โลกรอบตัวเริ่มจมดิ่งสู่ความมืดมิด และก็ถูกครอบงำโดยสิ่งชั่วร้ายทำให้เอรันเนี่ยต้องออกเดินทางเพื่อกอบกู้พลังของตนและฟื้นฟูอาณาจักรให้กลับคืนสู่ความรุ่งเรืองในอดีต ระหว่างการเดินทางครั้งนี้เขาจะต้องเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่สุดแสนอันตราย เพื่อเอาชนะพี่ชายจอมหักหลัง และทำลายต้นเหตุของความดำมืดครั้งนี้ เราผู้เล่นนะครับจะได้ผสมผสานการต่อสู้ทั้งการใช้ดาบใช้ธนู ใช้คาถาเวทมนต์เพื่อเพิ่มความเป็นไปได้ในการเล่นที่แตกต่างกัน ตัวเกมนะครับยังเต็มไปด้วย puzzle ปริศนาที่จะคอยทดสอบและท้าทายผู้เล่นอยู่ตลอดทาง Testament นะครับจะวางขายผ่าน PlayStation Xbox และ PC นะครับในช่วงวันที่ 13 เหมือนกัน ใครที่สนใจเกมแนวผจญภัยนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลย
3 years into the past. Back to 2040, right before the Stratovator fails. No random outbreak. Leviathan is intentionally summoning them as cannon fodder for the war game.
But why?
Why repeat the same day?
สำหรับใครคนไหนก็ตามนะครับที่ชอบเกมบู๊ระห่ำแอคชั่นแบบโคตรสะใจ ผมว่า Exoprimal เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์ Exoprimal นะครับถือเป็นแฟรนไชส์เกมใหม่ที่ Capcom ประกาศเปิดตัว ตัวเกมนะครับมาในคอนเซปต์ไซไฟโลกอนาคต ที่จะให้เราผู้เล่นพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้สวมชุดเกราะสุดล้ำ ออกไปต่อสู้กับสัตว์ร้ายแห่งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอย่างพวกเรานะครับ ซึ่งก็คือไดโนเสาร์นั่นเอง เรื่องราวของเหตุการณ์นะครับจะเป็นในโลกอนาคตปี 2040 ที่ฝูงไดโนเสาร์นะครับปรากฏตัวออกมาจากประตูมิติอย่างกระทันหัน นี่นับว่าเป็นภัยคุกคามการดำรงอยู่ของเรามนุษยชาติอย่างยิ่ง เพียงแต่ว่าความหวังทั้งหมดนะครับมันยังไม่สูญสิ้นไป เมื่อมีการพัฒนา AI ขั้นสูงที่เรียกว่า Leviathan ขึ้นมา Leviathan นะครับสามารถทำนายตำแหน่งประตูมิติที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของตัวละครในเรื่องนะครับที่จะต้องใส่ชุดเกราะ Exosuit เพื่อออกไปต่อสู้กับฝูงไดโนเสาร์ที่ทะลักออกมา ในส่วน gameplay นั้นจะเป็น Co-op Multiplayer ที่เน้นไปทาง PVE แบบทีมที่มีขนาด 5 คน โดยผู้เล่นแต่ละคนนะครับจะมีบทบาทที่แตกต่างกันไป อาทิเช่น โจมตี ป้องกัน และรักษา ซึ่งจะเป็นการแบ่งทีมแบบ 5 ต่อ 5 นะครับ คือเป็น 2 ทีมเจอกัน คอยแย่งกันทำคะแนน โดยการต่อสู้นะครับ จะเป็นการต่อสู้กับไดโนเสาร์จำนวนมหาศาล ที่ปรากฏตัวออกมาจากช่องว่างแห่งมิติ โดยแต่ละทีมนะครับต้องพลิกแพลงวางกลยุทธ์และร่วมมือกันประยุกต์ใช้ทักษะของแต่ละคน เพื่อพลิกสถานการณ์คับขันให้ได้ ใครก็ตามนะครับที่สนใจไปไล่จับไดโนเสาร์นะครับก็สามารถทำได้ผ่าน PlayStation Xbox แล้วก็ PC โดยเกมนะครับจะวางขายในวันถัดมาจากวันที่ 13 วันหนึ่งซึ่งก็คือวันที่ 14 นั่นเอง ผมจะพูดแบบนี้ทำไมกันนะ
If you give an AI like Leviathan the directive, improve our exosuits, it has to complete. It doesn't matter whether that takes 100 tries or a million, all for the perfect suit.
คงจะมีหลายคนนะครับที่ชื่นชอบความสยองขวัญสั่นประสาทเป็นแน่นอน ซึ่งผมคิดว่าไม่ควรพลาดนะครับกับ Unholy เกมสุดสยองขวัญเชิงจิตวิทยาที่เล่าผ่านมุมมองบุคคลที่ 1 เรื่องราวของเกมนะครับเกิดขึ้นในเขตเมืองสุดท้ายบนดาวเคราะห์แห่งหนึ่งที่กำลังจะตายลง โดโรเทียหญิงสาวผู้เป็นแม่ ได้เที่ยวออกตามหาลูก ซึ่งถูกลักพาตัวไปโดยคนกลุ่มหนึ่ง ทำให้เธอนะครับต้องเสี่ยงอันตรายมากมาย จากความบิดเบี้ยวระหว่างมิติของโลกแห่งความเป็นจริง กับโลกอันแสนดำมืดและผิดเพี้ยน ที่ปกครองด้วยความวิปริตของลัทธิประหลาดประหลาด Unholy นะครับเป็นเกมสยองขวัญที่มีการเล่นกับจิตวิทยา ตัวเกมจะให้เราผู้เล่นนะครับเผชิญหน้ากับสถานการณ์หลากหลายรูปแบบ ทั้งการแทรกซึมลอบเร้นเข้าไปเพื่อหาเบาะแสข้อมูล หรือเข้าต่อสู้กับศัตรูโดยตรงเพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อ โดยจะมีฟีเจอร์ Mask นะครับระบบหน้ากาก ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ตัวเกมเนี่ยตั้งใจนำเสนอเป็นอย่างมาก ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าทุกคนบนโลกอันบิดเบี้ยวนี้นะครับมักจะซ่อนตัวตนจริงๆ อยู่ภายหลังหน้ากาก ทั้งนี้ผู้เล่นสามารถพัฒนาความสามารถของหน้ากากตัวเอง หรือจะเลือกสวมหน้ากากอันอื่นๆนะครับที่ได้มาจากการเล่น เพื่อใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ภายใต้โลกอันน่าสะพรึงกลัวแห่งนี้ Unholy นะครับมี demo ที่คนได้ลองเล่นกันด้วย ก่อนที่เกมนะครับจะวางขายตัวเต็มในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ผ่านทางช่องทางอย่าง PC นะครับ ก่อนที่ PlayStation และ Xbox นะครับจะตามมาในกำหนดการภายหลัง สำหรับเกมที่ 7 นะครับ ก็จัดว่าผ่านมาแล้วหลายปีเลย จากวันที่ได้ประกาศการพัฒนามา ในที่สุดแฟนๆ นะครับ ที่รอกันจนเหงือกแห้งก็ได้เล่นกันสักทีกับ Pikmin 4 เกมผจญภัย feel good สุดน่ารักที่จะพาเรานะครับเดินทางไปในโลกของเหล่ามอนสเตอร์พืชตัวจิ๋ว เล่าย้อนสักนิดนะครับ Pikmin เนี่ยมันเป็นซีรีส์เกมแนวผจญภัยวางแผนแล้วก็ไขปริศนา โดยจะมีเหล่าพิกมินนะครับสิ่งมีชีวิตหน้าตาคล้ายพืชสุดน่ารัก พวกเขาเหล่านี้จะเป็นผู้ช่วยเราในการผจญภัย เกมจะเล่าเรื่องของมนุษย์อวกาศตัวจิ๋วนะครับที่เดินทางมาอย่างดาวเคราะห์แห่งหนึ่ง พวกเขาเนี่ยได้พบเจอเข้ากับพิกมินสิ่งมีชีวิตหน้าตาคล้ายพืช โดยพวกเขานะครับสามารถที่จะช่วยทำอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราได้ แม้กระทั่งจะเป็นการต่อสู้ก็ตาม อีกทั้งพวกเขานะครับยังมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนอีกด้วย โดยภาคนี้นะครับยังได้มีการเพิ่มตัวละครใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือ Ice Pikmin ที่มีพลังน้ำแข็ง และโอชิเจ้าหมาอวกาศนะครับที่จะให้เราในขี่ผจญภัยไปในโลกแห่งนี้ อีกทั้งเกมนะครับยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้สร้างตัวละครเองของตัวเองใหม่ได้ ซึ่งมันจะแตกต่างจากภาคก่อนๆนะครับที่มีการกำหนดตัวละครที่เราจะเล่นได้ไว้แล้ว ใครก็ตามนะครับที่เป็นมือใหม่สำหรับซีรีส์เกมนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวล ทุกคนสามารถเล่นได้นะครับ และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทุกคนนะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกมซีรีส์ Pikmin อย่างแน่นอน โดย Pikmin นะครับจะวางขายในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ ผ่านทาง Nintendo Switch เพียงเท่านั้น
I'm a dead man walking. I'll stay and fight as long as I'm alive. I'm a dead man walking.
นับว่านี่คือการกลับมาสานต่อความมันนะครับจากภาคแรกกับ remnant 2 เกมที่จะให้ทุกคนนะครับได้ไปบู๊ดุเดือดเลือดพล่านกับเหล่าอสุรกายผู้ลุกลาน remnant 2 นะครับเป็นเกมแนว Third Person Shooter ที่ผสมผสานความเป็น Souls-like เข้าไป ซึ่งมันจะมาพร้อมกับระบบการเล่นแบบโซโล่ก็ได้หรือว่า Co-op นะครับให้เราได้เลือกเล่น เกมดำเนินเนื้อเรื่องนะครับต่อจากภาคแรกที่เล่าเรื่องราวหลายสิบปีถัดมา ขณะที่โลกนะครับกำลังอยู่ในภาวะฟื้นตัวจากการลุกลานของเหล่าภัยร้าย The Root ก็มีการตรวจสอบนะครับพบถึงความเป็นไปได้ในการลุกลานจากโลกมิติอื่นๆและความเป็นไปได้ของอันตรายนะครับยังคงมีอยู่ทำให้ภารกิจที่เราตัวเอกจะได้รับในครั้งนี้คือจะต้องบุกไปอย่างโลกอื่นเพื่อถอนรากถอนโคนนะครับกำจัดต้นตอของพวกมันให้สิ้นซากเสียให้ได้ ผู้เล่นนะครับจะยังคงต้องใช้อาวุธปืนและก็อาวุธระยะประชิดในการกำจัดศัตรูร่วมกับทักษะของตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมในการต่อสู้กับเหล่าอสุรกายต่างๆพร้อมทั้งออกตามหาอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเพื่ออัปเกรดความแข็งแกร่งในการต่อสู้นอกจากนี้นะครับตัวเกมเนี่ยยังมีการเพิ่มอาชีพเพิ่มคลาสใหม่ๆเข้ามาอีกด้วย ประสบการณ์การเผชิญหน้าความท้าทายใหม่ๆนะครับน่าจะมอบความตื่นเต้นให้ในทุกครั้งที่เราได้เจออาวุธใหม่อุปกรณ์ใหม่ๆรวมถึงพื้นที่ใหม่ๆนะครับและตำนานเรื่องเล่านะครับ lore ของตัวละครเนี่ยจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นซึ่งจะเพิ่มความน่าสนใจกว่าที่เคยมีมาในภาคแรกอย่างแน่นอน Remnant ในภาคนี้นะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ผ่านทาง PC Xbox และก็ PlayStation 5 เท่านั้นนะครับเตรียมตัวมันกับเพื่อนๆได้เลยแหละครับทุกคน
I've been at this a long time. When there's a treasure this big, I make it my business to know about it. The coordinates on that data drive, they're for the M.
ใครก็ตามนะครับที่เป็นแฟนเกมของ Telltale ไม่ว่าจะเป็น Walking Dead Batman นะครับหรือว่าอะไรก็ตามถือว่าไม่ควรพลาดเลยกับการกลับมาอีกครั้งในซีรีส์เล่าเรื่องราวนะครับที่เขานี้สร้างจากนวนิยายไซไฟในธีมอวกาศอย่าง The Expanse The Expanse นะครับเป็นเกมผจญภัยแอคชั่นในมุมมองบุคคลที่ 3 ซึ่งถูกแบ่งเป็นตอนๆทั้งหมด 5 ตอน โดยแต่ละตอนนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง ซีรีส์ The Expanse นะครับเริ่มต้นมาจากนวนิยายไซไฟสุดฮิตสู่การเป็นรายการทีวีซีรีส์ยอดนิยมนะครับที่ฉายผ่านทางสตรีมมิ่งโดยจะบอกเล่าเรื่องราวในอนาคตอันไกลโพ้นที่การเดินทางในอวกาศนะครับกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ผู้คนมากมายนะครับต่างอพยพออกจากโลกโดยมีถิ่นฐานใหม่เป็นดินแดนอาณานิคมใหม่ๆในอวกาศ แต่ที่แห่งนั้นนะครับกลับเต็มไปด้วยปัญหาทางด้านการเมืองที่เกิดจากความคิดและอุดมคติที่แตกต่างกันไป เกิดเป็นสงครามเย็นเป็นความตึงเครียดระหว่าง3ขั้วอำนาจหลักอย่างดาวโลกดาวอังคารและอาณานิคมบนดาวเคราะห์น้อย โดยเหล่าตัวเอกในเรื่องราวครั้งนี้นะครับเป็นเพียงลูกเรือกลุ่มเล็กๆที่ไปพัวพันกับการค้นพบสิ่งลึกลับนอกระบบสุริยะ ซึ่งต่อมานะครับมันได้กลายเป็นตัวแปรสำคัญในภาวะของสงครามเย็นครั้งนี้ เกมนะครับจะพาเราไปดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องช่วงก่อนที่จะเริ่มภาคแรกในทีวีซีรีส์โดยจะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของคามิน่าดรัมเมอร์ตัวละครโปรดของแฟนๆนะครับกับการนำทีมบนยานอวกาศอาร์เทมิสสำรวจมุมต่างๆของแถบดาวเคราะห์น้อยเราผู้เล่นนะครับจะต้องจัดการความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดของลูกเรือนะครับซึ่งก็มีเอกลักษณ์และนิสัยที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนพร้อมทั้งตัดสินใจในบทบาทของแต่ละคนนะครับที่จะต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ยากลำบากและบีบคั้น สำหรับใครนะครับที่สนใจเกมแนวตัดสินใจนะครับอย่าง The Expanse สามารถเล่นได้นะครับผ่านทาง PlayStation Xbox และก็ PC นะครับมาในท้ายเดือนเลยวันที่ 27 กรกฎาคมนี้
Mickey Mouse, Minnie Mouse, Donald Duck, and Goofy. Embark on a new adventure to find three magical books and save the mysterious island of Monoth.
และแล้วเราก็มาถึง list สุดท้ายกันสักทีนะครับกับ Disney Illusion Island นะครับเกม platformer ที่จะชวนพวกเรานะครับไปผจญภัยกับ 4 ตัวละครสุดคลาสสิกในวัยเด็กของใครหลายๆคน ตัวเกมเป็นเกมผจญภัย platformer แบบภาพ 2 มิติ ที่จะให้เราเนี่ยเล่นมากสุดได้ถึง 4 คนเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วนะครับนี่นับเป็นภาคต่อของ Castle of the Illusion เกมที่เคยวางขายบน Mega Drive นะครับในช่วงยุค 90 นู้นเลยทีเดียว เรื่องราวในคราวนี้คือเหตุการณ์การลุกรานที่เกิดขึ้นบนเกาะโมนอตซึ่งมิกกี้เมาส์และเหล่าของเพื่อนนะครับต้องออกไปช่วยเหลือเหล่าชาวเกาะที่กำลังถูกลุกรานพร้อมทั้งออกสำรวจท่ามกลางอุปสรรคมากมายเพื่อตามหาหนังสือลึกลับทั้ง 3 เล่มที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยโลกใบนี้เอาไว้ ดิสนีย์นะครับเลือกถ่ายทอดเนื้อหาผ่านลายเส้นที่หลายๆคนอาจจะคุ้นตานะครับในการ์ตูนสั้น ที่พวกเราคนไทยคุ้นชื่อกันดีในชื่อข้าวผัดสับปะรด ทั้งหมดนะครับมาพร้อมเสียงเพลงและก็เสียงพากย์ในระดับมืออาชีพ หากใครนะครับนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงเจ้าเสียงชิปกระเดลนะครับที่หลอนหูโซเชียลบ้านเราอยู่ช่วงหนึ่งเลย สำหรับรูปแบบการเล่นนะครับในภาคนี้ก็จะมีตัวละครให้เราได้เลือกเล่นถึง 4 ตัวละครก็คือมิกกี้ มินนี่ โดนัลด์และกูฟี่นะครับโดยแต่ละคนจะมี skill แล้วก็พลังที่แตกต่างกันไป ผู้เล่นนะครับจะได้ผจญภัยพร้อมทั้งแก้ปริศนามากมายหลากหลายประเภท เพื่อเปิดทางไปต่อ ซึ่งมาในบรรยากาศดินแดนมหัศจรรย์ที่สวยงามและก็แปลกตา ตัวเกมนะครับเป็น Exclusive สำหรับเครื่อง Nintendo Switch เท่านั้น โดยจะมาในช่วงท้ายเดือนของกรกฎาคมเลยครับ วันที่ 28 ใครที่เป็นแฟนเกม Mickey Mouse นะครับก็สามารถติดตามเล่นได้เลยครับ หมดแล้วครับกับเกมออกใหม่ประจำเดือนที่ผมได้เลือกมาให้ทุกคนดูในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ Gylt เนี่ยเนื้อเรื่องน่าสนใจดีนะครับคล้ายๆกับ Silent Hill เลย ส่วน Unholy นะครับนี่ดูติดๆจิตๆหน่อยๆ แต่ว่าก็น่าเล่นไม่น้อย เพื่อนๆล่ะครับชอบเกมไหน สนใจอันไหนนะครับ หรืออยากให้ผมทำรีวิวอันไหนก็มาคอมเมนต์บอกด้านล่างนี้ได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้มียอดวิวดีๆ มียอดเยอะนะครับ จะได้ดูคลิปรีวิวอย่างแน่นอน แล้วไว้เจอกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ กับเกมน่าเล่นประจำเดือน 8 เดือนสิงหาคม กราบสวัสดีทุกคน บ๊ายบายนะครับ